He said.
ต่อมาก็เป็นเรื่องของ Display นะครับ โดยที่ tag div เนี่ยมันจะมีสไตล์เป็นค่า default ก็คือเป็น display block นะครับ display block เนี่ยก็คือมันจะไม่ให้ element ไหนก็ตามเนี่ยมาอยู่ข้างๆมันครับ แล้วมันก็จะไม่ยอมไปอยู่ข้างๆกับ element ไหนด้วยนะครับ อ่าอย่างเช่นเดี๋ยวผมจะเอา element x y z เนี่ยไปไว้ข้างๆนะครับ กำหนดให้สูง หนึ่งร้อย พิกเซล กว้าง หนึ่งร้อย พิกเซล จะเห็นว่า Element เนี่ยมันไม่ยอมไปต่อกันนะครับ แม้ว่าตรงนี้จะมีพื้นที่ว่างเท่าไหร่ก็ตาม ถ้าเป็น Display Block เนี่ยมันจะไม่ให้อยู่ในบรรทัดเดียวกัน แต่ถ้าเป็น Display Inline เนี่ยมันจะต่างออกไปนะครับ Display Inline เดี๋ยวผมจะใส่ข้อความให้มันก่อนนะครับ เพราะว่ามันจะมีปัญหาในการแสดงผล Element ถ้าเป็น Display Inline เนี่ย เราไม่สามารถกำหนดขนาดความกว้างความสูงให้มันได้นะครับ ถ้าสมมุติว่าเมื่อกี้ผมไม่ใส่ไอตัวข้อความเนี่ย มันก็จะไม่มีขนาดโผล่มาเลยนะครับ เพราะว่ามันไม่สามารถกำหนดความกว้างความสูงได้ ซึ่ง Display แบบ Inline เนี่ย มันจะทำให้ Element สองอันเนี้ยมาอยู่ในบรรทัดเดียวกันได้นะครับ แต่ว่าเราไม่สามารถกำหนดความกว้างความสูงได้ วิธีแก้เนี่ยให้เราใส่เป็น Display อีกแบบหนึ่งครับ ก็คือแบบเป็น Inline แล้วก็เป็น Block ด้วยนะครับ เราเลยใช้ Inline Block ซึ่งคราวนี้มันก็จะมาอยู่ในระดับเดียวกันได้แล้ว แล้วก็สามารถกำหนดขนาดความกว้างความสูงได้ด้วยนะครับ มันยังมีอีก Display หนึ่งนะครับ ก็คือ Display None ซึ่งมันใช้ในการซ่อน Element เหล่านั้นครับ เดี๋ยวผมจะลอง debug ใน Chrome ให้ดูนะครับ ให้เราเอาตรงเครื่องหมายเนี้ยลูกศรเนี่ยไปชี้ แล้วก็จิ้มลงไปนะครับ กดคลิกลงไปที่ Element นั้น ตัว Chrome เนี่ยเราก็สามารถมา debug ได้นะครับ ว่าเราจะปรับอะไร Element นั้นก็ได้นะครับ สิ่งที่ผมจะปรับเนี่ยก็คือปรับตรงเนี้ยเป็น Display None นะครับ เป็นการบอกว่าเราจะไม่แสดง element นี้ออกมานะครับ ซึ่งมันมีประโยชน์มากนะครับ เวลาเราเขียน JavaScript แล้วเราอยากใส่ว่าให้ element เนี่ยมันหายไปนะครับ เราก็ใส่เป็น display none ก็ได้นะครับ มันก็จะหายไปเลย